ทำไม TOYOTA ไม่มีขายรถ EV หลายคนคงสงสัยกับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่าแนวทางของ TOYOTA เป็นความล้ำหน้าหรือการวางแผนที่ผิดพลาดกันแน่ ย้อนกลับไปตุลาคมปี 2022 นะคะ Akio Toyoda ประธานและหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของ TOYOTA บอกว่ารถ EV จะยังไม่เป็นกระแสหลักเหมือนอย่างที่สื่ออยากให้เป็นอย่างน้อยๆก็ในเร็ววันนี้คำพูดนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่า Toyoda ไม่อินกับกระแส EV เขาเน้นที่จะผลิตรถไฮบริดแล้วก็รถไฮโดรเจนมากกว่า ต่อมาค่ะในเดือนธันวาคม Toyoda มาที่ประเทศไทยยังบอกกับสื่อไทยอีกนะคะว่ามันมีพลังเงียบส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ก็สงสัยในอนาคตของ EV เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครกล้าพูดออกมาเพราะว่า EV เนี่ยมันเป็นกระแสหลักใช่ไหมคะคำพูดนี้ยิ่งชัดเลยว่า Toyoda เนี่ยเป็นคนเดียวที่กล้าออกตัวว่าสงสัยในกระแสรถ EV ความกล้าของ Toyoda เนี่ยมันมีราคาที่จะต้องจ่ายค่ะเพราะว่าเมื่อเดือนมกราคม 2023 นะคะเกิดฟ้าผ่าครั้งใหญ่ใน TOYOTA เมื่อ Toyoda ต้องสละเก้าอี้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารหลีกทางให้กับโคจิซาโตะขึ้นมารับตำแหน่งแทน หลังจากนั้นอีกแค่เดือนเดียวค่ะซาโตะก็ประกาศยุทธศาสตร์ใหม่ของ TOYOTA เลยนะคะว่าจะผลิตรถ EV ออกมาขายโดยเริ่มจากแบรนด์ Lexus ที่ซาโตะเคยดูแลมาก่อนแล้วก็จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ภายในปี 2026 แต่ 2026 เนี่ยมันช้าไปไหมจะตามรถค่ายอื่นทันหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว Tesla ก็โค่น TOYOTA สำเร็จแล้วนะคะกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกตามราคาตลาดทั้งที่กำลังผลิตของ Tesla ต่ำกว่า TOYOTA มากและอะไรทำให้ Toyoda เชื่อว่าโลกมันยังไม่พร้อมสำหรับ EV เพราะโลกเรามีแร่ธาตุไม่พอโดยเฉพาะลิเธียมไม่พอที่จะผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV ให้ทุกคนใช้แล้วในอีก 5-10 ปีข้างหน้ามันจะกลายเป็นปัญหาเรื่อง supply chain หรือว่ากำลังการผลิตที่มันไม่พอสวนทางกับความต้องการความขาดแคลนนี้นะคะมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งด้วยอย่างเช่นที่ออสเตรเลียสหรัฐแล้วก็ยุโรปมีปัญหาทางการเมืองกับจีนเพราะว่าต้องการจะแย่งความเป็นเจ้าตลาดลิเธียมเพื่อจะเอาไปผลิตแบตเตอรี่ EV นั่นแหละค่ะจุดนี้ทำให้มองว่าถ้า EV เนี่ยเขาอาจจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ก็จริงแต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามันจะช่วยเรื่องรักโลกทำให้โลกสะอาดไหมจริงๆแล้ว EV มันก็มีวิธีการทำลายล้างโลกในแบบของมันก็คือมันใช้แร่ธาตุเยอะมากใช่ไหมคะดังนั้นความคิดที่ Toyoda กังวลหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของ EV ว่าจะเป็นจริงหรือไม่เราก็ต้องดูกันในระยะยาวๆค่ะก่อนที่จะถึงวันนั้น Toyoda บอกกับดีลเลอร์ว่าในระหว่างนี้พวกคุณก็มีตัวเลือกมากมายให้ลูกค้าส่วนลูกค้าจะเลือกซื้อรถตามสูตรของ EV หรือของ Toyoda เดี๋ยวรู้กัน ติดตามข่าว Business กับทรายได้ใหม่ทาง SPACEBAR ทุกช่องทางและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ